โรงแรมที่เราพักในทริปนี้นะคะ ก็คือ Local Stitich Creator Town Seogyo อยู่ใกล้ๆฮงแดทาอองหนึ่งไม่ไกลมาก มันก็คือเดินประมาณ หนึ่งกิโล ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงก็ไหวอยู่นะคะ อาจจะเพราะว่าลากกระเป๋าด้วยแหละ แล้วก็เพิ่งมาถึง มีถุงเท้าที่หลุดออกมาด้วย ใหญ่เลย เราเดินลงบันไดเลื่อนมาแล้วนะ ก็จะเจอกับ โซนล็อบบี้นะคะ นี่ ก็มีโซน kitchen มีโซน มาทานข้าวอะไรตรงนี้ได้นะ แล้วก็มีโซนล็อบบี้นะคะ เรามาฝากกระเป๋าไว้แหละ ก็คือการวางไว้เฉยๆนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไร แต่ว่ามันอยู่หน้าล็อบบี้พอดีก็คือจะมีเจ้าหน้าที่นั่งตลอดนั่นเอง ยิมด้วย สำหรับใครชอบออกกำลังกาย ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ สามารถแบบมาอุ่นอาหารแล้วก็มานั่งกินตรงข้างในตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องกินในห้องเรา จะได้ไม่เหม็นเรื่องขยะด้วยนะ โต๊ะด้านนอกก็นั่งทำงานได้นะคะ เขาก็มีที่ชาร์จให้แล้วก็มี Wi-Fi ให้ด้วย ห้องจะอยู่ระหว่างชั้น สาม ถึงชั้น เจ็ด ณ ตอนนี้ที่เป็นล็อบบี้ก็คือชั้น บี หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องเราอยู่ชั้น ห้า ชั้นหนึ่งมีห้องเยอะมาก นี่ห้องเราห้าหนึ่งแปด ประตูหนักมาก อย่างแรกใส่คีย์การ์ดก่อนเนอะ มาค่ะ เรามารีวิวห้องซิงเกิลนะคะของ Local Stitich Creator Town Seogyo กันค่ะ นี่เข้ามาปุ๊บ มันจะมีลักษณะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ทางขวาจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีแค่ชักโครกนะคะ แล้วก็ bath ค่ะ นี่ แชมพู conditioner body wash ก็จะมีให้นะคะ มีทั้งแบบ shower rain แบบข้างบน หรือจะเป็นแบบว่าใช้ฝักบัวก็ได้นะ ส่วนชักโครกนะคะเป็นแบบ เนี่ยปุ่มกดเลย เดี๋ยวเราต้องมาศึกษาปุ่มนะอ่ะเขามีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะว่าปุ่มกดแต่ละอันหมายถึงอะไร เราจะได้ไม่ใช้ไม่ผิดนะคะ ข้างหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าเลย อันนี้ก็ดีนะ นี่แล้วก็มีกระจกดึง มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวดูท่าทางจะเป็นผ้าเช็ดตัวไซส์เล็กนะ แล้วก็มีไดร์เป่าผม โซนตรงนี้ก็วางของอะไรต่างๆนะคะ มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ แต่จริงๆเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้ทานข้าวทานอะไรในนี้เนอะอาจจะแค่แบบว่าเก็บแล้วเดี๋ยวลงไปกินที่ครัวกลางนะคะ ตรงนี้หลังเตียงนะคะ มีช่องเล็กๆให้แขวนเสื้อได้ เขาไม่ได้ทำเป็นตู้นะ แค่ เอาไม้มากั้นไว้เฉยๆนะคะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มองเห็นได้นะ และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่ควบคุมอุณหภูมิอ่ะเอาลงสักนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างแบบว่า ร้อนเหลือเกินข้างนอกนี้เป็นเตาอบมา ถัดมาจากตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีปลั๊กค่ะไว้ชาร์จ มีโคมไฟด้วยนะ น่ารักมากคือปลั๊กเขาเป็นปลั๊กแบบที่คนไทยใช้ได้ แบบว่าสามหัว เหนือตู้เย็นนะคะจะเป็นกาต้มน้ำร้อนนะคะ กับแก้วน้ำหนึ่งใบห้องนี้มันห้องซิงเกิลอะเนาะนี่ก็สามารถต้มน้ำร้อนอะไรทานชงทานชากันได้นะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นโซนวางของนะคะ พอวางไว้หลาย ๆ ชั้นก็จะได้เห็นง่าย ๆ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วย วิวด้านนอกค่ะอู้เราจะได้เห็นวิวนี้นะ จากห้องของน็อตนะคะห้าหนึ่งแปด อุ้ยไม่เห็นน้องเหลืองอะตรงนี้บังน้องเหลืองพอดีเลยนะ อันนี้คือทางหน้าทางเข้านะคะ ตรงถนน ช่างเป็นที่ที่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเนี่ยมีอีกหลายชั้นแล้วก็มีอีกหลายปีกเลยนะ ใหญ่จริงๆนะ เพราะว่าเขาเองก็เป็นที่เช่ารายเดือนด้วย มีโซนเนี่ยอ่านหนังสือเด็กสเกอร์ด้วย หมุนมาค่ะก็คือเตียงซิงเกิลของเรานี่เอง มาคนเดียวก็ต้องซิงเกิลแบบนี้เลยนะคะ ก็กระทัดรัดนี่แหละพอดีกับเราแล้ว ที่พักที่ Local Stitch Creator Town นะคะ Seogyo สามคืนห้องซิงเกิลนะคะ เฉลี่ยคืนละประมาณ สองพันสามร้อย บาทค่ะ รอบนี้นะจองผ่าน trip dot com มานะคะ